สวัสดีครับผมกลับมาพบกับโอช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมก็มาวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ขับฟอร์ดนะครับผมหรือว่า Volvo นะครับผมบอกที Volvo นะครับแล้วก็ Ford นะครับผม5รู108ห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวหัวข้อคลิปต้องใส่นะ5รู108เลยนะ
โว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  ใช่ครับผมขอบอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น5รู108นะครับเอาใจสาวก Ford นะครับแล้วก็ Volvo นะครับเพราะว่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นล้อเฉพาะนิดนึงล้อค่อนข้างสภาพสวยเลยผมบอกเลยนะ ตัวนี้มันจะเป็นออกคล้ายๆกับลาย Mugen GP นะครับผมเป็นขอบ 17 นิ้วนะ ตัวนี้กว้าง 7.5 offset 42 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อใกล้ๆกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสี metallic นะครับ สีการ metallic นะครับ สังเกตมาซูมดูใกล้ๆได้เลยนะครับผม
เรามาส่งครับ
อันนี้ซูมดูใกล้ๆนะครับผมสังเกตสีนะครับ จะเป็นเกล็ด metallic แบบนี้เลยนะครับผมเขาเรียกเป็นกากเพชรแบบนี้
โอ้โห เดี๋ยวเปิดแปดขีดนิ้วเรื่องเลยครับผมวิ่ง
สีเนียนๆลองดูรอบๆเลยนะครับ ให้ดูทุกวง
วิ่งวับวิ่งวับ
ล้อตัวนี้ค่อนข้างสวยนะผมบอกเลยแล้วหายากด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับผม
17กว้าง 7.5 นะครับผม
กว้าง 7.5 นะครับผมแล้วก็
ออฟเซ็ต 12 ครับ ไม่ยื่นแน่นอนครับผม
42 ครับผมอยู่ในซุ้มแน่นอนครับผม
ก็มีตา JWL นะครับผม
งาน JZ นะครับ มีรหัสล้อนะครับ 007 ครับผมมาแล้วครับพี่แจ็คร้านของเรา
007 อ๋อ
นะครับผม ก็ล้อค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ที่สำคัญครับล้อหาโคตรยากเลยนะครับ เป็น5รู108แบบเนี้ยลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยู่ต้องรีบติดต่อมาเลยนะ เพราะว่าปกติล้อฟอร์ดเนี่ย5รู108ปกติก็หาใส่ยากอยู่แล้วนะครับ Volvo ปกติก็หาใส่ยากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นล้อแฟชั่นหรือล้อเดิมเนี่ยหายากๆมากๆเลยนะครับผม ก็ล้อตัวนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ขอบ 17 ลาย Mugen GP แบบนี้นะครับผม
ใช่ครับ
สวยๆมาก่อนได้ก่อนผมย้ำนะ ลูกค้าท่านไหนจะใส่เป็นตัว โฟกัสลาย Y นะครับผมขอบ 17 ขอบ 18 หรือไม่ก็จะเป็นขอบ 16 นะครับ สามารถ turn ได้นะครับ ใส่แล้วเบื่อมา turn ได้
รายวันมี18ด้วยเหรอพี่
มีอ๋อไม่มีมันจะเป็นรูป5ก้านตัวนอกนะครับ ขอบ 18 สามารถมา
นะฮะ
turn ได้เลย
อ๋อถ้ามีโอ้โหหายากนะตัวนั้น
หายากตัวนะผมบอกเลยนะมา turn ได้
ครับผม
โอกาสมาถึงแล้วห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าท่านไหนที่เป็นสาวกหรือเอาใจคลิปของเรานะครับผม
ครับผม
มาจัดได้เลยนะ หายากที่สุดครับ5รู108นะผมย้ำนะครับ5รู 108นะครับ
ครับ ครับ
สำหรับ Ford และ Volvo นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ
ครับ
มีลูกค้าเรียกร้องมานะครับ จะเป็นล้อของ SSW นะครับ ที่เราเพิ่งไลฟ์สดกันไปนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะเห็นล้อเปล่า เดี๋ยวผมจัดให้เลยคลิปหน้าโคตรสวยอีกวงหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะ เดี๋ยวฝากด้วยนะครับผม ล้อขอบ 17 5รู108นะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับมาพบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ